ใครโทรมาคะเนี่ย
องค์หญิงโทรมาค่ะ
เฮ้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโทรมาหาน้องเพลง
สวัสดีค่ะ
มีหูฟังบ่ล่ะมีหูฟังบ่
แมนค่ะเป็นไข่ค่ะ ขอบคุณค่ะ คือกันเด้อ ยังก็จ้า แม่ค่ะเจ้าได้ค่ะเจ้าได้ค่ะจะขึ้นค่ะ จ้าคือกันเด้อคือกันเด้อจ้า
คือสวยแท้วันนี้คือสวยแท้ วันนี้เรียนที่ไหนอ่ะ มื้อนี้เรียน สิงห์บุรี เลอไข่มื้อนี้น้องไข่ มาสอนน้องเพลงร้องเพลงในเร็ว เออ มือเอื้อนอันตอนยังเว้นอ่ะโทษยังเว้นแหนมยังได้ยินยังมาขึ้นบ่ใครได้ยินปะใดมันเสียงดัง อีหยังก่อน ฟังสิลูก เอาเราดูฟังเพลงยังไง
หนูเอาไปบ้านไปห้องพัก
บอก หนูฟังสิลูกหนูฟังสิ
อ๋อได้ยินว่าเก่งแล้วเก่งมาก
อ๋อเดี๋ยวน้องก็เก่งน้องก็จะเก่งตามพี่อุ๋งอิ๋งนั่นแหละ
พี่จังไหนหมู่กัน
เอาหมู่กันตีซ้ำกันตี เอาหนูขึ้นมาไทยลูกหนูขึ้นมากดไทย
น้องอิงไทยเอาแม่แม่ค่ะแม่ค่ะ
เลิศ เลิศเลิศเลิศ อุ๋งอิ๋งน่ารักมาก
น้องอุ๋งอิ๋ง เก่งมากเลยค่ะเก่งมากๆเลยค่ะแม่ดีใจน้ำเลย
มือนเท่าไหมเด้อมือนเท่าไหมนะลูกเด้อมันจะได้ยินเด้อมือนเท่าไหมเนาะ
ขอบคุณที่โทรมานะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า